นี่ พ่อเลี้ยงไม่พอเขาเจ้าดักกงไว้ครับเมื่อคืนนี่ นี่ โอ้โหถึงหนูใส่วะ โอ้เจ้าของไปใส่นอกมาเอานอกหมาหลอกก่อนซะเนาะ พ่อเลี้ยงว่าจะมาดักไหม เพิ่นมาดักก่อนได้ซ้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับวันนี้ก็มายามลุงกุ้งกับลุงนินจานะครับเนาะวันนี้ นินจาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยอันนี้เป็นช่อง YouTube ลุงนินจานะครับ พ่อเลี้ยงมาใส่ไว้ กับเชฟแบง เดี๋ยว สิ อยู่ใส่นอลุงมุง
จะไปรู้เหรอใส่กันสองคน
ฮะ เดี๋ยวหามุงก่อนครับใส่ไว้จักอยู่ใส่วุ้นนี่ อ๋อนี่เห็นแล้ว ลุงยกให้ผมหน่อย
โอเค
ให้ผมหน่อย
หนาวหนาว
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลด้วยครับเด้อเห็นปะ เนี่ยครับทำเลหม่องไส้กุ้งนะครับสีแนะนำก็คือถ้า หนองที่น้ำบ่ขาดครับ โอกาสที่กุ้งสีขยายพันธุ์หรือว่ามีกุ้งนี่ สีมีหลายครับ ถ้าหนองไหนที่น้ำเคยแห้งนะครับ หรือน้ำเป็นน้ำไม่นี่กุ้งสีบ่ค่อยหลาย นะครับ บางทีใส่เหยื่อดีนะครับ มันก็สิบ่เข้าคือเก่า นี่ครับ หนองเฮาใส่นี่เป็นหนองใหญ่นะครับน้ำบ่เคยแห้งจักเทื่อครับเป็นพันๆปีแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นยามกันครับพี่น้อง หลังแรกเฮา นี่ครับมือหมาน
ไม่ลึกเหรอ
ลึกสิ ระวังลื่นนะลุง
โอ้ย
ระวังลื่นนะ
พักนี้เริ่มลื่น
เอานี่มาเอานี่มาเอาไอ้ อันนี้มาก่อนเดี๋ยว ตกลงไปแล้วโดน เมียด่าเอียงๆเลยครับอันนี้ใส่เอียงๆเลยเด้อครับเด้อมาลุ้นกันว่าที่เขาว่าก็ เป็นหมายไหมแล้วครับเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าที่เขาหรือเปล่า
โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ย พี่น้อง ว้าเอาลุงล่างมาลุง ตอมเลยตอมเลยอู้กุ้งใหญ่เนาะ
กุ้งตัวใหญ่
โอ้ยกุ้งจอมสุดยอดเลยครับใส่กุ้งจอมเลยนี่ โอ้โห ว้านะ มีแต่เบิ่มเลยไปครับหลังต่อไปครับไม่น้องหนีไหม
ใช้ได้เลยตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เลยครับผม <laughs> โอ้มาแล้วมือนี่ นี่ครับหลังแรกไป นี่ลุงอีกหลังหนึ่งลุง มือนี่เชฟแบงประมาณน้ำ
ผมไม่ลวกโชว์นะ
อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใส่เอียงเอียงเลยครับเนี่ย โอ้ทุกหลังเลยว่ะ
เสียงดีเสียงดี
เสียงได้เลยครับเสียงได้เลยต่อมาลุงต่อมา
หอยเอาไหมเนี่ยจะเอาออกก่อน
เอาออกเอาออกก็ได้ ออกก็ได้ ไม่ค่อยหลายแต่ว่าตัวใหญ่ครับนี่ โอ้กุ้งจอมผู้ใดได้ล็อตนี่ไปนี่ ได้ตัวใหญ่นะครับไปล้างมุงมาลุง ครับมาลุ้นกันอีกหนึ่งหลังครับโอ้ยหนาว เร็วๆหน่อยนะลุงเดี๋ยว ต้องไป ส่งเขาอีกนะเนี่ย เข้าไหมอ๋อ โอ้เขาทาอยู่ครับเขาทาอยู่แต่ว่าบ่ถือหลาย แปลกเนาะ อยู่หนองเดียวกันใกล้ๆกันนะครับ ยกขึ้นไปยังไงนะ นี่ครับ
เอาไว้บนหญ้า
เข้าแล้วนะ ใส่ไปจะกง ฮะ ผมเห็นอันเดียว เห็นอันหนึงเขาอยู่ ฮะ โอ้ไปเห็นหนูคนเขาครับ มาลุ้นกันอีกหนึ่งหลัง
เออไม่ใส่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่กล้าเดินไปดิ ใครจะกล้าเดินไป โอ้เสียงดีครับเสียงดี
เสียงดีว่าตัวใหญ่แหละเสียงแรง
ตัวใหญ่ กุ้งมันตัวใหญ่ครับ นี่โอ้บอนี่กุ้งตัวใหญ่ครับ ใส่สวยๆเลยครับป้านใหญ่ดีว่ะเอาต้มยำได้เลยนะเนี่ย <laughs> ฮะ
นั่นอยู่แล้ว
อะไรเนี่ย <laughs> หอยเหรอ
ขึ้นจากไม่ผู้ใดว่ามา บ้านแห่อยู่ขึ้นจากอยู่
โอ้ว่าอยู่ หลังนี่สวยเลยครับคุณ
เขาไม่เยอะ
เขาอยู่แต่ว่าบ่หลายมันได้พี่น้อง
ทั้งคนในหลายป่ะทั้ง
บ่คือกัน นี่ครับ สวยๆ ไปครับหลังต่อไปครับ โอเคอยู่โอเคอยู่ แก้ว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  ปนกุ้งปนกุ้ง เออตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตามปนเนาะ ไปครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับขอบคุณลุงนินจานะครับ ไปจะมาซอยหยกนะครับเนาะไป เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ หนาว นี่ครับเด้อมีมุงไว้ติดไว้กับพ่อได้กินนะครับ เอาไป เห็ดตามเห็ดเบิ้งครับ นี่เห็ดง่ายๆดักกุ้งครับ สูตรเหยื่อสูตรหยังกะบอกในช่องแล้วครับก็ ให้ไปติดตามเบิ้งเลื่อนเบิ้งครับ ผมเฮ็ดไว้หลายสูตรอยู่ครับอันไหนได้น้อยได้หลาย อันไหนง่ายอันไหนสะดวก เมีย เฝ้านะครับไปส่งแม่บ้าน โอเคอยู่วันนี้ ได้สองกระปุกอยู่ กุ้งจอม งามกุ้งใส่งามๆเลยครับเนี่ย ทั้งกุ้งจอม ว่าหน่อยได้ครับเด้อพี่น้อง ตัวงามๆสวยๆเลย